ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T GameR นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นซิลนะในตำแหน่ง jungle นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเค อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้สกิลติดตัวของมันว่ามันคืออะไรนะ ถ้าเรามาดูจากสกิลติดตัวของมันนะครับ ถ้าอธิบายง่าย ๆ ก็คือความเสียหายสกิลหนึ่งและสกิลสองซิลเนี่ยจะติดสัญลักษณ์สายลม นี่นะครับเห็นไหมจะมีสัญลักษณ์สายลมบนหัวเห็นไหมครับ นี่คือสัญลักษณ์สายลมเห็นไหมบนหัวอ่าสัญลักษณ์สายลมจะอยู่บนหัวมันเป็นเวลาสามวินะครับ เมื่อเราสกิลโดนนะ เมื่อสัญลักษณ์สายลมเนี่ยครบสาม stack นะ มันก็จะระเบิดความเสียหายเป็นเวทมานะ และที่สำคัญมันจะยกเลิก cooldown สกิลสองนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราตีตัวที่มีสัญลักษณ์บนหัวนะครับผมมันก็จะสร้างความเสียหายเวทนะครับ มันก็จะบวกไปอีกนะครับอ่า ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราสกิลหนึ่งเข้าไปเห็นไหมก็จะมีสัญลักษณ์บนหัว ถ้าสกิลสองปุ๊บ stack มันก็จะระเบิดนะครับ พร้อมกับสกิลสองเราจะรี cooldown นะ เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะเห็นไหมสกิลสองเห็นไหมครับผม มันก็จะรี cooldown นะครับ แล้วก็ stack ก็จะระเบิด แล้วก็จะรี cooldown นะครับซิลมันจะโหดตอนใช้สกิลติดตัวโดนนะครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสัญลักษณ์สายลมบนหัวนะ เราก็จะตีแรงขึ้นนี้นะครับ ผมจะตีปกติ ก็ร้อยร้อยสิบหกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราสกิล เห็นไหมครับ มันก็จะตีเป็นเวทด้วยเห็นไหมมันก็จะมีเวทเข้ามาด้วยเห็นไหมครับผม นี่คือตีปกติก็จะแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่า พอเราสกิล อ่า มีสัญลักษณ์บนหัวเห็นไหมมันก็จะมีเวทออกมาตลอดนะครับ เห็นไหม นี่ก็คือสกิลติดตัวของซิลนะครับ ต่อไปนะครับสกิลหนึ่งของซิลก็ง่ายๆนะครับ แค่ปาดาบไปอย่างนี้ นะครับ แล้วดาบก็กลับมานะ อ่าปาไปอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ดาบก็กลับมานะครับผม ถ้าเราปาไปครั้งแรกเนี่ยมันจะแรงนะครับ ถ้ามันกลับมามันจะเบาเนี่ยเรามาดูจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมถ้าเราปาไปครั้งแรกมันก็จะสร้างความเสียหาย สี่ร้อยหกสิบ นะครับ แต่ถ้ามันกลับมามันก็จะสร้างความเสียหายเป็น สามร้อยสิบ นะครับ ง่ายๆก็คือปาไปจะแรงกว่าปากลับมานะครับ แล้วก็มันจะมี slow อีกนะครับ เนี่ย slow ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อ่าเนี่ยก็ปาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม ปาไปแล้วก็ปากลับแค่นั้นนะแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ปาไปแล้วก็ปากลับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าฝั่งตรงข้ามจะเดิน slow จริงไหมนะอ่านี่นะเห็นไหม ก็จะเห็นว่าเดินช้าลงนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบเดินช้าลงนะก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหม โอเค นี่ก็คือสกิลหนึ่งของซิลนะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเนาะโอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสกิลสองกันต่อนะ ต่อไปนะครับสกิลสองของซิลนะ ก็พุ่งไปยังจุดที่กำหนดนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายนะ และสกิลสองของซิลอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราสกิลโดนนะครับ เราจะได้รับเกราะนะ ถ้ามันเรามาดูตรงนี้เห็นไหม หากโจมตีโดนฮีโร่นะ จะได้รับโล่หกร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ตามเลเวลเนาะ หากโจมตีโดนนะครับ จะได้รับโล่นะ ก็ง่ายๆเลย ก็แค่สกิลนี้สกิลสองให้โดน เห็นไหมครับ ก็จะมีโล่สีขาวๆขึ้น เห็นไหม นี่ก็คือโล่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับก็กันได้นะครับ เป็นโล่ขาวนะ และนี่ก็คือ skill สองของซิลนะครับ อ่า ส่วน skill สามของซิลก็คือ ulti นะครับ ulti ก็เข้าใจง่ายมาก ก็แค่กระโดดฟันห้าครั้งนะครับ กระโดดฟันห้าครั้งแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ ก็แค่นี้เองนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ กระโดดฟันห้าครั้งแล้วก็สร้างความเสียหาย ก็อย่างนี้เองนะครับ ส่วนมาก skill ulti ก็จะเอาไว้หลบพวก ซี ซี หรือว่าพวกตัว stun หรือว่าจังหวะที่เรา skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti แล้วก็รอ skill สองออกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นซะอย่างนี้มากกว่าสำหรับ ulti ซิลไม่ได้มีความแรงอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองออกของเต็มกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู ulti ซิลกันนะครับ ผมว่าเมื่อของเต็มแล้วมันจะแรงแค่ไหนนะ ผมจะกด ulti ธรรมดาเลยนะ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าเลือดฟอร์เรนเหลือประมาณสามหลอดนะครับนะแล้วเราจะลองมาใช้ skill หนึ่ง skill สองกันนะครับ เนี่ยดูดิ เห็นไหมเลือดฟอร์เรนเหลือหลอดเดียวนะครับคือ ulti ของซิลเนี่ยมันเบามากนะครับ ส่วนมากแล้วสิ่งที่มันแรงก็คือ passive มันนะครับ passive ที่มันระเบิดนะเนี่ยเห็นไหมที่มันสร้างความเสียหาย สามร้อยหกสิบ แล้วก็บวกพลังเวทนี้นะครับ คือความแรงของซิลนะครับ ส่วนมากแล้วคนจะนิยมใช้อันนี้มากกว่านะครับ นอกนั้นที่เป็นรองก็จะเป็นพวก skill หนึ่งแล้วก็ skill สองนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับซิลนะ อ่า และส่วน combo ซิลก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็น skill หนึ่งปุ๊บ เมื่อมี stack สองครั้งบนหัวแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ตีแล้วก็ ulti ulti นะครับผม แล้วก็ออกนี่นะครับ ก็จะเป็น combo ของซิลนะ ก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็รอ stack แล้วสองแล้วก็ตี แล้วก็ออกประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะหนึ่งแล้วเข้าไปแล้วก็ตีเนี่ย แล้วก็แบบไล่ไปหนึ่งสองเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่ก็ส่วนมากแล้วเขาจะหนึ่งสองแล้วก็ เนี่ยแล้วก็รอนะครับ แล้วก็ตีถ้าเป็นตัวที่สู้ได้ก็จะตีไป แต่ถ้าเป็นตัวที่สู้ไม่ได้หรือว่าเรา burst damage ไม่พอก็จะ ulti แล้วก็ skill สองออก อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู rune item พลังแฝงกันนะครับโอเคสำหรับเซต item ซิลนะครับ ชิ้นแรกก็แน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็นดาบฟาร์มนะครับ ผมดาบฟาร์มอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่าพอเราได้ดาบฟาร์มแล้วชิ้นที่สองก็จะเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ ถามว่าออกรองเท้า ซี ซี ได้ไหมมันออกได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าซิลต้นเกมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เราก็เลยออกรองเท้าเจาะเวทมา เพื่อให้ต้นเกมเนี่ยเราสามารถทำ damage ได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นรองเท้า ซี ซี เนี่ยผมมองว่าเรามี ulti ที่สามารถเอาไว้หลบ ซี ซี อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามี skill สองที่ทำให้เราพิ้วอยู่แล้วนะครับผมผมเลยมองว่าเราออกรองเท้าเจาะเวทมาเลยนะครับ อ่า แล้วชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็น Boomstick นะครับเพื่อเพิ่ม damage นะครับตอนเรา skill หนึ่งโดนนะครับพอ skill หนึ่งโดนแล้วก็มีสอง stack นะครับแล้วเราก็ skill สองเข้าไปเนี่ย passive เราก็จะทำงานนะครับแล้วก็บวกกับไอ้ Boomstick ตอนแรกนะครับผมถ้าเราปา skill หนึ่งเข้าไป แล้ว Boomstick ทำงานนะครับ มันก็จะเร่ง damage ให้ช่วงตอนที่เราปาโดนนะ อ่า แล้วไอเทมซิลชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็นมงกุฎนะครับ ก็เพิ่มพลังเวทนะครับ แล้วก็พลังเวทเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะทำให้เราแรงขึ้นอีกนะครับ อ่า แล้วชิ้นต่อไปนะครับ เราจะออกเป็นเจาะเกราะนะครับ เพราะว่าถ้าของมาถึงตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะออกกันเวทกันหมดละนะครับ เราก็ควรออกเจาะเกราะมาหน่อยนะ เราจะได้ skill เข้านะครับ แล้วชิ้นต่อไปนะครับ เราจะออกเป็นแข่งนะครับ เราจะออกเป็นแข่งมาเพื่อเล่นใน fight หรือว่ายื้อ fight ในจังหวะที่เราล้วงนะครับผม แล้วก็พอเราแข่งแล้วก็อาจจะ ulti หรือว่าเรา ulti เสร็จแล้วเราก็แข่งนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ skill สองออกมานะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสรอดขึ้นนะ หรือว่าจะเป็นสับแข็งเป็นก่อเกิดนะครับผมใครที่มือเร็วก็สับเกิดเป็นเคียวต่ออันนี้ก็ได้นะครับ แล้วเวลาที่เราไม่มีเลือดเนี่ย เวลาแบบของเราไม่มีเลือดละ เราก็สามารถออกออก Real Blessing มาได้นะครับนะก็จะเป็น Real Blessing มานะครับ เพื่อให้เรายังสามารถฟาร์มได้นะครับ ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ และนี่ก็คือเซตไอเทมของซิลนะครับ ที่ผมใช้เวลาเล่นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู top serv กันว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะครับ นี่ถ้าเราดู top serv ก็จะมี Frost Guard นะครับแทน Boomstick เนาะอ่า อันนี้ก็จะเป็นอมยิ้มมาก่อนครับอมยิ้มมาเพื่อให้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยในช่วงต้นเกม อาจจะฟาร์มแล้วก็สามารถไป fight กับเพื่อนได้เรื่อยๆนะครับสำหรับอมยิ้ม Real Blessing มาก่อนนะครับ ก็เซตนี้ก็จะเป็นเหมือนเราเลยนะ Boomstick ก่อน อ่า คนนี้ก็จะเป็นมงกุฎก่อนนะครับ ออกมงกุฎมาก่อนเพิ่มพลังเวท แล้วก็ค่อยออกเจาะเกราะนะครับ ถ้าเราออกเจาะเกราะไออันเล็กนี้สุดท้าย late game เราต้องเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะไออันใหญ่นะ ก็คือ Staff of Null นะครับ เพราะว่า Evil เนี่ยมันเหมาะกับเล่นต้นเกมกับกลางเกมนะครับ late game มันจะไม่แรงเท่า Staff of Null นะครับ หรือว่าเจาะเกราะใหญ่นะ คนนี้ก็จะเป็นอมยิ้มแล้วก็ Frost Guard นะครับ คนนี้นะก็เหมือนกันคนบนกับคนล่างคล้ายๆกันนะครับ คนนี้ก็จะเป็นอมยิ้ม Frost Guard แล้วก็เจาะนะครับผมนะก็หลักๆซิลก็จะแตกต่างกันอยู่ไม่กี่เซตนะครับ เซตแรกก็จะเป็นเซตเหมือนเราเลยนะครับ เซตแรกก็จะเป็นเซตเหมือนเราเลย เซตที่ สอง ก็จะมี Frost Guard มาด้วยนะครับ กับอมยิ้มก่อนนะครับผม แล้วก็เป็น Soaring Aura นะครับนะก็จะเห็นก็จะเป็นเซตนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงของซิลกันต่อเลยนะครับ โอเคนี่ก็คือพลังแฝงของซิลนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็จะเน้น burst damage นะครับให้ฝั่งตรงข้ามตายเร็วเนาะก็จะเป็นเซต burst ทั้งนั้นเลยนะครับนะก็จะเป็นความแรงทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะนี่ก็คือเซตนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู top serv กันว่าเขาใช้เซตไหนนะครับอ่าถ้าเรามาดูคนแรกนะครับ ผมก็จะใช้ Devil นะครับสำหรับ Devil นะครับก็จะเป็น skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ulti แล้ว skill หนึ่ง skill สองเราจะลด cooldown นะครับทำให้เราต่อ skill ได้ง่ายนะครับผมอ่าต่อไปนะครับก็นี่ก็จะเป็นเซตเหมือนเราเลยนะครับ ผมก็จะเป็นเซต burst นะครับอ่าแล้วก็เซตนี้ก็จะเป็นเซตเกราะนะครับ ก็ต่างกันแค่เกราะนะครับกับไอ ระเบิดนี้นะโอเคก็เซตนี้ก็จะเป็นเซต safe หน่อยนะครับเราเข้าไปแล้ว skill นะครับแล้วเวลาเราพลาดเนี่ยเราก็ยังมีเกราะนะครับที่ทำให้เปอร์เซ็นต์รอดเราเพิ่มขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น Devil นะครับก็จะมีอยู่สามเซตนะครับเท่าที่เห็น top เซิร์ฟก็จะเป็น Devil แล้วก็ Holy Thunder นะครับผมแล้วก็เกราะนี้นะครับก็จะมีอยู่สามเซตนะครับแล้วทุกคนชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหนก็ลองไปปรับใช้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมใช้เซต Holy Thunder นะครับเพราะว่าผมต้องการความแรงของซิลนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมของซิลกันเลยไป let's go โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมของซิลกันว่าผมเดินเกมยังไงนะครับแล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากเอื้อมมือไปกดให้ผมหน่อยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับการฟาร์มของซิลก็ปกติเลยนะครับผมแล้วก็อัพ skill หนึ่งมาก่อนแล้วก็ส่วนมากแล้วผมเล่นซิลผมจะเริ่มจาก buff ฟ้านะครับเพราะว่าซิลเป็นตัวที่ต้องใช้ skill ในการฟาร์มนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ skill ในการฟาร์มมันก็จะทำให้เราฟาร์มช้านะแต่จริงๆมันก็สามารถฟาร์ม buff แดงได้นะครับมันก็เร็วพอๆกันนะแต่ผมชอบฟาร์ม buff ฟ้ามากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะเวลาเราจะเลือกฟาร์มเลนไหนนะครับเราต้องดูด้วยว่าถ้าเราไปจบเลนนั้นเราจะฆ่าได้ไหมอย่างเกมนี้ผมจะไปจบเลน carry นะครับมันก็มีโอกาสฆ่าได้นะถามว่าจบเลน off สามารถฆ่าได้ไหมก็ฆ่าได้นะครับโดยปกติแล้วป่าเขาก็จะฟาร์มเลน buff ฟ้านะครับก็จะเป็นจบบนนะแต่ถ้าเราไปจบบนเราก็อาจจะต้องไปเจอกับป่าเขานะครับแล้วอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเลนมังกรอยู่เลนล่างนะส่วนมากเวลาผมเอา object นะครับผมไม่ว่าจะเป็น dark หรือว่ามังกรเนี่ยผมจะชอบมังกรมากกว่านะช่วงต้นเกมเพราะว่าต้นเกมถ้าเราเอามังกรนะครับมันก็จะทำให้เราฟาร์มเร็วนะพอเราฟาร์มเร็วแล้วเงินเราก็จะนำแล้วมันก็จะทำให้เรา gank เร็วนะครับผมเลยเลือกที่จะเอามังกรนั่นเองนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกจบเลนล่างนะโอเคพอเราฟาร์ม creep ป่าเสร็จแล้วเราก็จะมาแท็กกลางนะครับถ้าดูอย่างช็อตนี้ผมก็จะแท็กกลางแต่ก็โดนฝั่งตรงข้ามต่อจนเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับแล้วผมก็จะฟาร์มต่อนะแต่ช็อตนี้ลิกเตอร์ก็ flicker มางัดนะครับผมก็ไม่คิดว่าลิกเตอร์เนี่ยจะ flick งัดเลยนะก็ช็อตนี้ก็ทำให้ผมตายไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยสำหรับป่านะถ้าตายช่วงต้นเกมเนี่ยข้อเสียก็คือจะทำให้เราฟาร์มช้านะครับพอเราเกิดแล้วเราก็ต้องรีบไปฟาร์มหรือว่าไปแท็กเลนเลยนะครับนั้นรีบไปฟาร์มด่วนๆเลยถ้าเราตายต้นเกมเนี่ยเสียหายเยอะนะครับสำหรับป่านะไม่ว่าจะเป็นเอา object ช้า gank ช้าแล้วก็เงินช้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นป่าเนี่ยพยายามอย่าตายต้นเกมนะครับอ่าตอนนี้เราก็กลับมาฟาร์ม buff แดงกันต่อนะครับแล้วก็รีบๆฟาร์มแล้วก็ดู minimap ด้วยนะว่าตอนฟาร์มเนี่ยมีเลนไหนบวกนะครับเราจะได้เตรียมพร้อมไปบวกกับเพื่อนด้วยนะครับสำหรับการดู minimap มันสำคัญทุกเลนเลยนะสำหรับใครที่อยากเก่งขึ้นนะครับผมจะแนะนำทุกคลิปว่าให้ดู minimap ตลอดเลยนะหรือว่าบ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะโอเคพอเราฟาร์มแดงเสร็จนะครับผมผมก็จะพยายามมาเอามังกรนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราตายเราก็เลยจะรีบมาเอามังกรนะครับเพื่อทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะแต่ฝั่งตรงข้ามก็ดูเหมือนอยากได้มังกรนะครับแต่เขาก็ไม่เข้ามานะช็อตนี้ก็เลยทำให้เราได้มังกรฟรีไปตัวหนึ่งนะอ่าพอเราเอามังกรเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นว่า buff ฟ้าของเราเนี่ยเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบไปฟาร์มนะ เพราะถ้าเราช้าเนี่ย buff ฟ้ามันก็จะเกิดนานเกินไปนะ เพราะถ้าเราเอาช้าเราก็จะเดินเกมช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราเอามังกรเสร็จแล้ว ถ้าไม่มี fight ในมังกรเราก็ควรรีบไปฟาร์มต่อเลยนะ เราไม่ควรไปยืนเลนใดเลนหนึ่งหรือว่ารอ gank นานๆนะ เพราะว่าถ้าเรา gank ไม่ได้มันก็จะทำให้เราจนนะครับ แล้วถ้าป่าจนเนี่ยมันจะเล่นยาก อีกอย่างหนึ่งเราเป็นซิลด้วยเราต้องรวยนะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นซิลหรือว่าป่าตัวอะไรนะครับ ป่าก็ควรจะรวยหาเงินเก่งๆนะ เพราะว่ายิ่งเราหาเงินเก่งเท่าไหร่มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายมากเท่านั้นนะครับ การที่หาเงินเก่งไม่ใช่ว่าเราจะไปแท็ก creep lane แล้วก็ไม่ gank เลยก็ไม่ใช่นะครับ เราแท็ก creep lane ได้แต่เราต้องดู minimap ด้วยว่าเพื่อนเล่นเลนไหน เราจะไปเติม fight ทันไหม การที่เราไป fight กับเพื่อนแล้ว fight ชนะเนี่ยมันจะมีประโยชน์กว่านะครับ มันมีประโยชน์กว่าการที่เราหาเงินคนเดียวนะ แต่ถ้าเวลาเพื่อนไม่ fight เนี่ยมันเป็นจังหวะที่เราควรไปหาเงินนะครับ ถ้าเรามาดูการเดินเกมตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรนะ เราก็จะฟาร์มไปก่อนนะครับ แล้วพอเกิด fight เนี่ยเราก็พยายามไป fight กับเพื่อนๆนะ แต่ถ้าไม่เกิด fight เราก็อาจจะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆให้รวยๆนะครับ ถ้าเรามาดูจากช็อตนี้ก็จะเห็นว่าเพื่อนเรา fight อยู่นะ เราก็เลย fight ตามเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนเราก็บวกต่อนะจะเห็นว่าลิกเตอร์หิวนะครับ ช็อตนี้เราก็ได้ลิกเตอร์ไปหนึ่ง kill นะ ถ้าเราดู map ก็จะเห็นว่าฮายาเตะกำลังไล่ตีเพื่อนเรานะ เราก็จะรอช่วยนะครับ แต่หยานก็มาเติมนะ ก็ทำให้ช็อตนี้เราตายไปนะครับ ถ้าเราดูจากสกอร์นะครับ จะเห็นว่าช็อตนี้เราฆ่าได้ สาม ตัวแล้วก็ตาย สอง ตัวถามว่าคุ้มไหม ถ้านับใน team fight ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้านับในตัวซิลก็ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทำให้เราฟาร์มช้านะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การที่เราฟาร์มช้าแต่ team fight ชนะเนี่ยเพื่อนเราก็จะรวยขึ้นนะ โอเค พอเราเกิดแล้วนะครับผมเราก็รีบไปฟาร์มต่อนะ เกมนี้เราก็จะออกเป็นดาบฟาร์มแล้วก็ออกรองเท้าเจาะเวทเลยนะครับผมเพื่อเร่ง damage ของเรานะสำหรับแนวคิดการเดินเกมตอนนี้มันก็ยังไม่มีนะครับเราก็ฟาร์มไปก่อนนะแล้วก็ดู minimap เรื่อยๆเลยนะครับผมถ้าเราดู minimap ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยอาจจะ fight นะครับเราก็จะอาจจะเบี่ยงไปล่างหน่อย แต่ถ้าไม่ fight เราก็เบี่ยงไปกลางนะ แต่มันเกิด fight นะครับเราก็เลยมา fight กับเพื่อนๆนะ แต่ช็อตนี้ผม skill หนึ่งไม่โดนนะครับก็เลยทำให้เราโฟกัสได้ตัวเดียวนะเราเลือกที่จะโฟกัสฮายาเตะนะครับเพราะว่าเป็น carry อีกอย่างหนึ่งฮายาเตะเลือดน้อยนะช็อตเมื่อกี้ถ้าผม skill หนึ่งโดนสองตัวเนี่ยอาจจะทำให้ผม skill หนึ่งแล้วก็แล้ว skill สองลด cooldown นะอาจจะทำให้เราได้ถึงสองตัวนะแต่ช็อตเมื่อกี้ skill หนึ่งไม่โดนนะครับทำให้เราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปนะ ถ้าเราโลภเอาสองตัวเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้สักตัวนะครับอ่าจบจากช็อตเมื่อกี้ก็เราก็มาแท็กกลางต่อนะเพราะว่าป่าเขาเนี่ยกำลังตีกลางนะครับพอเราเคลียร์กลางเสร็จจะเห็นว่าแพนด้าตีป้อมบนอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้แพนด้าเหมือนจะหิว creep นะครับแล้วเราก็มาปิดแพนด้านะครับแพนด้าไม่รู้จะหนียังไงนะทำให้ช็อตนี้เราก็ได้ kill แพนด้าไปแบบง่ายๆเลยนะ ตอนนี้ถ้าเราดูป้อมนะครับจะเห็นว่าป้อมบนเราแตกแล้ว และแพนด้าก็ตายแล้ว เราก็ควรจะเอาป้อมบนคืนนะช็อตนี้ตอนแรกผมก็จะไม่เอาป้อมบนนะครับแต่ถ้าเราดูจาก minimap ก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ล่าง สาม ตัว แล้วก็ลิกเตอร์โผล่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี่นะครับแล้วก็แพนด้าตายไปตัวหนึ่งเลนบนก็ไม่มีใครนะ ผมก็เลยมาเอาป้อมบนคืนนะครับพอเราเอียงมาบนเสร็จเราดู minimap เราก็จะเห็นแล้วว่า ลิงเนี่ยอยู่บนนะป้อมบนเนี่ยมีโอกาสแตกแน่นอนอยู่แล้วเราก็จะมาป้อมกลางต่อนะระหว่างที่เราเดินมาเราก็ดู minimap เลนล่างตลอดนะครับผมว่าจะมีใครมากลางไหมแต่ช็อตนี้จะเห็นว่าแพนด้าเนี่ยมาเคลียร์กลางนะครับเราก็ skill หนึ่งปาไปว่าโดนไหมแล้วก็ skill หนึ่งโดนแพนด้าสองครั้งนะแล้วก็ skill สองไปตอดเลือดนะครับแล้วก็พอ skill เรารี cooldown เสร็จแล้วก็ skill สองไปแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับให้ skill หนึ่งกลับมาอีกรอบแต่แพนด้าก็ตายก่อนนะช็อตนี้เราก็ได้ kill แพนด้านะครับพอเราได้ kill แพนด้าแล้วเราก็จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ย fight มันหมดนานแล้วนะครับช็อตนี้ลิกเตอร์ก็เลยมากันกลางนะถ้าไม่มีใครกันเราก็ควรเอาป้อมนะครับแต่เราคำนวณแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยรีเสร็จหมดแล้วแล้วก็กลับมากันกลางทันนะครับเราก็เลยมาฟาร์ม buff แดงต่อนะพอเรามาฟาร์ม buff แดงต่อนะครับจะเห็นว่าป้อมล่างยังไม่แตกนะเราก็เลยจะมากดดันป้อมล่างนะครับป้อมล่างก็จะมีฮายาเตะกันอยู่นะครับแล้วเราอยู่ถึงสามคนเราก็เลย skill สองเข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะครับแล้วเอลสูก็ซูมโดนนะช็อตนี้เราก็ได้ฮายาเตะไปอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้เราก็พยายามจะเอาป้อมนะครับแต่ถ้าเราดูจาก minimap ก็จะเห็นว่าลิกเตอร์พยายามจะมากันป้อมนะแต่ทีมเราอยู่ถึงสามตัวนะครับทำให้ลิกเตอร์กันไม่ได้แล้วก็ช็อตนี้ลิกเตอร์ก็ตายนะทำให้ช็อตเนี่ยเราได้ทั้งป้อมได้ทั้ง kill นะครับก็ทำให้เกมเรานำไปอีกนิดหน่อยนะพอเราไม่มีอะไรทำแล้ว wave กลางก็ยังไม่เข้านะครับเราก็เลือกที่จะมาฟาร์มต่อนะจะเห็นว่า buff ฟ้าเราหายแปลว่าเลนบนต้องมีใครสักคนหนึ่งเราก็เลยลองปาเช็คนะครับแล้ว creep บนก็มานะครับเราก็เลยเลือกที่จะไปเคลียร์บนนะเห็นไหมผมก็จะไปเคลียร์บนกับลิงแต่ก็เห็นแพนด้าแล้วว่าแพนด้าอยู่บนนะจังหวะเคลียร์ creep เราก็จะดู minimap ตลอดนะครับผมว่าเลนกลางตอนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดู minimap จะเห็นว่าเลนกลางเนี่ยเพื่อนเหมือนจะ fight กันอยู่เราก็เลยเบี่ยงตัวมาตรงเลนกลางนะถ้าเพื่อน fight ไม่ไหวนะครับเราก็จะได้มาซ้อนได้นะช็อตนี้เพื่อนเรา fight ไหวนะแล้วเราก็เห็นแล้วว่าแพนด้าเนี่ยกำลังตี buff แดงนะครับเราก็เลย skill สองให้โดนแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะช็อตนี้ก็ทำให้เราได้ kill แพนด้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับสาเหตุที่ช็อตเมื่อกี้เรากล้าเล่นเพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่ข้างๆนะครับเราเลยกล้าโถมเข้าไปสุดนั่นเองนะอ่าพอเราฆ่าแพนด้าได้ถ้าเราดูจาก minimap ช็อตนี้จะเห็นว่าเลนล่างก็ดันเลนบนก็ดันนะครับเราไม่มีอะไรทำเราก็เลยพยายามจะมากดดันเลนกลางนะเพราะว่าไปล่างก็ไม่ได้ทำอะไรไปบนก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วเราก็ดู minimap จะเห็นว่า buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามขึ้นนะเราก็เลยมาขโมย buff ฟ้านะครับแล้วก็เลนขวา creep เข้ามาพอดีเราก็เลยเลือกที่จะไปเคลียร์ creep ขวาเพื่อกดดันป้อมนะถ้าเราดูจาก minimap ตอนนี้จะเห็นว่าเลนล่างเราเคลียร์เสร็จแล้วแต่ตอนเนี่ยเลนบนเรายังไม่ได้เคลียร์เราควรรีบไปเคลียร์บนเพื่อให้บนเข้านะครับช็อตนี้เราดู minimap แล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเคลียร์กลางแล้วก็ดันสูงนะทำให้ช็อตนี้เราก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็ได้ kill ไปอีกหนึ่งตัวนะสำหรับการเข้าเราก็ skill หนึ่งไปให้โดนสองรอบแล้วก็ skill สองเพื่อให้ skill สองรี cooldown แล้วก็ ulti ถ้า fight ไหวแล้วก็ skill สองไล่แต่ถ้าไม่ไหวแล้วก็ skill สองออกก็เหมือนที่ผมสอนไปตอนต้นคลิปเลยนะครับผมสำหรับจังหวะการเข้าของซิลนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดต่อนะครับตอนนี้เลนล่างจะมี creep ดันนะจริงๆเราไปเคลียร์ล่างก็ได้ แต่ buff ฟ้าผมเกิดนะครับผมเลยเลือกที่จะมา buff ฟ้าก่อนเพราะว่า mana เราก็ใกล้หมดแล้ว ถ้าเราดู minimap จะเห็นว่าแพนด้าเนี่ยกำลังไล่ลิงอยู่นะครับแล้วเราก็เห็นแล้วว่าแพนด้าไล่ลิงอยู่นะแต่ buff ฟ้าผมก็จะตายแล้วผมก็เลยเลือกที่จะ buff ฟ้าก่อนนะครับแล้วลิงก็ล่อแพนด้ามาถึงตรงที่เราฟาร์มมาช็อตนี้เราก็เลยได้แพนด้าไปแบบง่ายๆหนึ่ง kill นะครับพอเราฆ่าแพนด้าได้เราก็ดู minimap ต่อเลยว่าเราควรจะไปทำเลนไหนต่อ ถ้าเราดู minimap นะครับจะเห็นว่าเลนกลางเนี่ยเพื่อน fight อยู่แล้วเอลสูก็โดนลิกเตอร์ไล่นะแล้วเราก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอียงมาตรง buff แดงนะครับเราก็เลยมาไล่ต่อนะแต่ช็อตนี้เรา skill หนึ่งไม่โดนนะทำให้เราพลาด kill ไปนะครับตอนนี้เพื่อนเราตายสองฝั่งตรงข้ามตายหนึ่งนะครับเราไม่ควรฝืนไปบวกนะพอเราดูแล้วว่าเราบวกไม่ไหวนะเราก็กลับมาดู minimap นะครับจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยยังมี creep เหลือแล้ว Dark Slayer เนี่ยยังไม่มีใครเอานะเพราะฉะนั้นเราก็ควรรีบไปเอา Dark Slayer เพื่อความได้เปรียบในการดันเลนอีกรอบนะครับจังหวะที่เราเอา Dark Slayer นะครับเราก็ควรดู minimap เรื่อยๆนะก็จะเห็นว่าวีโร่ฝั่งเราเนี่ยพยายามไปบวกนะครับแต่ผมเนี่ยไม่อยากบวกผมเลยถอยมาฟาร์มต่อนะสาเหตุที่เราไม่อยากบวกเพราะว่าเราไม่มี skill นะครับ skill เราจะ cooldown หมดเลยนะแล้วพอเราเห็นแล้วว่าเพื่อนเนี่ย fight ยาวแน่นอนเราก็เลยมารอซ้อนเพื่อนนะก็จะเห็นว่าช็อตเนี่ยเพื่อนเราไปฝืนเล่นก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มี skill ในการไป fight แล้วก็เราเพิ่งเอา Dark เสร็จนะทำให้ fight เนี่ยเราเสียไปถึงสองตัวนะครับแล้วเราก็ดู minimap ก็จะเห็นว่าลิงเนี่ยไปแอบตบแพนด้าได้มา kill หนึ่งนะครับทำให้ช็อตเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะ skill หมดนะเลยทำให้เรารีบวิ่งมากดดันฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างช็อตนี้ผมก็จะรีบวิ่งมากดดันนะอย่างช็อตนี้ mage เขาเลือดเต็มนะแล้วก็ดูเหมือนอยากเล่นนะครับก็โดนเรา combo ไปนะแล้วเรายังเหลือ ulti เราก็เลยไป ulti ในป้อมนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ตายแล้วแล้วจังหวะนั้นหยานที่เลือดน้อยก็อยากเล่นนะหรือว่าอยากมารับเพื่อนก็โดนเราฟันไปทีนึงก็ตายนะครับทำให้ช็อตนี้เราได้มาถึงสอง kill นะตอนนี้ถ้าเราดูสกอร์นะครับก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามตายไปสองตัวนะครับผมแล้วฝั่งเราก็มีห้าตัวนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ไปดันเลนต่อนะครับผมก็ตอบเลยว่าเราไม่สามารถดันป้อมได้นะครับเนื่องจากตูเลนก็เพิ่งเกิดนะแล้วก็วีโร่ก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะไปยืนค้ำขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่ง creep wave เรามันเข้าทีละ wave นะครับฝั่งตรงข้ามเคลียร์ง่ายนะจะเห็นว่า creep wave กลางเคลียร์แป๊บเดียวแล้วก็ creep wave ล่างก็กำลังจะเข้านะครับ creep wave ไม่ได้เข้าพร้อมกันนะถ้าเราจะขึ้นเนี่ย creep wave ต้องเข้าพร้อมกันนะครับถ้าขึ้น wave เดียวแล้วก็ creep ตายเนี่ยมันอาจจะเป็นช็อตฝืนทำให้เกมพลิกได้นะอ่าแล้วเราก็เลือกที่จะมาดันเลนบนก่อนนะครับเพราะว่าป้อมบนเนี่ยยังไม่แตกและช็อตนี้ลิกเตอร์อยากจะมาเช็คให้เพื่อนนะแล้วก็ตายไปนะครับทำให้ตอนนี้เรามี ห้าสี่ นะถ้าเราสังเกต creep wave ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า creep บนก็กำลังจะเข้า creep กลางก็กำลังจะเข้านะถ้า creep กลางเข้าสองทางเนี่ยเราสามารถขึ้นป้อมได้ง่ายนะครับเราก็พยายามจะมากดดันเลนกลางนะครับฮายาเตะจะเคลียร์กลางนะแล้วก็พยายามทำให้ฮายาเตะเคลียร์ช้าๆนะครับแล้ว creep บนก็เข้าเราก็มาเล่นต่อนะครับแล้วก็เพื่อนเราฆ่า หลวงพ่อได้นะก็เลยทำให้ fight เป็น ห้าสาม นะแล้วก็บวกกับแพนด้านะครับไม่ได้มาเคลียร์เลนบนนะก็เลยทำให้ช็อตนี้เราได้ป้อมไปอย่างง่ายดายนะครับพอเราได้ป้อมบนแล้วนะครับ wave creep บนเนี่ยกำลังจะหมดนะเราก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์กลางก่อนนะแต่ถ้าดูจาก minimap ก็จะเห็นว่าเพื่อนเราพยายามจะ fight ต่อนะครับเราเห็นอย่างนั้นแล้วเราก็เลยมาซ้อนเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนไปนะครับแล้วก็ได้ kill ไฮยาเตะไปตัวนึงตอนนี้จะเห็นลิกเตอร์เหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็หลวงพ่อกำลังจะเกิดนะครับแล้วก็ creep ของเรา wave กลางที่เราทำมาก็เข้าแล้วนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือสองคนนะครับแล้วก็แค่ตีป้อมให้แตกก่อนนะก็แล้วก็ skill ให้โดนเรียง skill ให้ดีนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามานะฝั่งตรงข้ามก็ต้องเลือกที่จะกัน creep ก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากลัวโดนเราจบนะแล้วก็พยายามโฟกัสตัวที่ล้ำหน้ามาก่อนนะครับก็จะเป็นลิกเตอร์นะก็ skill ให้โดนไปนะครับถ้าทุกคนสังเกตจังหวะนี้นะครับก็จะเห็นว่า creep wave เดียวเนี่ยจบไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าเมื่อกี้เราไปเล่นบนกับเพื่อนแล้วเราไม่ทำ creep กลางเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรเลยนะแต่ช็อตนี้เราทำ wave มาก็เลยทำให้เราได้ไปสองป้อมนะครับแต่ก็ไม่สามารถจบเกมได้นะเห็นไหมพอหยานเกิดแล้วหยานก็ห้าวนะครับอยาก kill ต่อนะเราก็พยายามยึกยักไว้นะครับแต่สุดท้ายมันก็จบไม่ได้นะครับดีนะช็อตเมื่อกี้เราทำ wave มาก่อนไม่อย่างนั้นเราจะได้แค่แหลกเดียวนะครับอ่าพออย่างนี้แล้วฝั่งตรงข้ามตายสามแล้วเราไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้วเราก็เลือกที่จะมาเอาฟ้าหรือว่ามาดัน creep เลนล่างหรือไม่ก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะไปเอามังกรหรือว่าเอา Dark นะแต่อย่างช็อตนี้ผมเลือกที่จะเอา Dark นะครับเพราะว่าเราอยากปิดเกมถ้าเรามี Dark เราจะสามารถเอา Dark เนี่ยไปแทงป้อมล่างได้ให้มันเป็น creep ใหญ่นะครับนี่ก็คือสาเหตุที่เราจะเอา Dark นะพอเราเอา Dark เสร็จเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะเล่นเลนไหนต่อถ้าเราดูจาก minimap ตอนนี้ก็จะเหลือป้อมอยู่เลนเดียวนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรเล่นเลนล่างนะครับอย่างช็อตนี้เราเอา Dark เสร็จเราอาจจะไปเอามังกรต่อก็ได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถคุม map ได้แล้วนะครับ map ทั้งหมดจะเป็นของเรานะก็เลยทำให้เราเล่นง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นช็อตอย่างนี้เราอย่าไปแยกตายคนเดียวนะครับถ้าเรายังไปแยกตายคนเดียวอีกก็จะทำให้เกมมันยื้อไปแล้วก็อาจจะต้องวัด Dark Slayer สิบห้า นาทีนะครับถ้าเราวัดที่ Dark Slayer สิบห้า นาทีนะโอกาสแพ้เราก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช็อตแบบนี้เราควร save แล้วนะถ้าเรามาดูอย่างตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าผมจะเอามังกรก่อนเพราะว่ามังกร Dark Slayer ที่เราปล่อยเนี่ยมันยังไม่ถึงป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเอามังกรก่อนระหว่างที่ไม่มีอะไรทำนะแล้วเราก็ดู minimap ก็จะเห็นว่าแพนด้าเนี่ยโผล่เลนบนแล้วพอเราเห็นแพนด้าโผล่เลนบนแล้วนะครับผมเราควรรีบหาจังหวะเล่นนะแต่ไม่ใช่ช็อตฝืนนะครับเราก็แค่หาจังหวะนะครับถ้าไม่มีจังหวะเราไม่ควรฝืนเล่นนะครับแล้วอย่างจังหวะนี้เพื่อนเราก็ไปฆ่าหยานได้นะเราก็พยายามปา skill ตอดๆนะครับให้ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้าแล้วก็ให้เราป้อมได้นะถ้าเราดูจาก minimap ก็จะเห็นว่าแพนด้าเนี่ยยังไม่กลับบ้านนะครับตอนนี้ fight เราก็จะเป็น สี่สาม นะเราสามารถเล่นก่อนแพนด้าจะมาถึงได้นะครับแต่ก็ต้องดูจังหวะดีๆนะหรือไม่ก็รอ Dark Slayer เข้าแล้วค่อยไปเล่นนะครับพอ Dark Slayer เข้านะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องโฟกัสหลายตัวนะช็อตนี้เราก็หาจังหวะเล่นเลยนะครับผมนะเหลือแค่ปิดเกมนะพอ Dark Slayer เข้าแล้วก็จะเห็นว่าแพนด้ากับลิกเตอร์เนี่ยพยายามมาล้วงหลังนะครับแต่ฮายาเตะเคลียร์ creep อยู่นะเพราะว่าถ้า Dark Slayer เข้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องเลือกโฟกัสคนหรือว่าโฟกัส Dark นะครับบางคนอยากเคลียร์ creep ก่อนบางคนอยากเอา Dark ก่อนมันก็จะเป็นข้อได้เปรียบตรงนี้นะครับทำให้ช็อตเนี่ยพอแพนด้าลิกเตอร์เข้ามาล้วงแล้วแต่ฮายาเตะยังเคลียร์ Dark อยู่เนี่ยหรือว่าเคลียร์ creep อยู่ช็อตนี้ก็เลยทำให้เราได้เปรียบไปนะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการที่เราเอา Dark Slayer ไปแทงป้อมหรือว่า เอา Dark Slayer ไปเข้า fight ตอนจะจบป้อมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอนเล่น Zill นะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าคลิปนี้เป็นยังไงหรืออยากให้ผมทำตัวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ